คุณมากค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องคนไทยชาวไทยทั่วโลกพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยพี่น้องที่น่าซีบอกทุกท่าน <laughs> ขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างเดินทางนะ ก็ ทุลักทุเลหน่อยเดี๋ยวอาจจะเน็ตจะหายไปบ้างนะคะก็ขอกราบสวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนนะกราบสวัสดีพี่น้อง เอ่อแล้วก็ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะแล้วก็สห American First แล้วก็ Good afternoon from Thailand แล้วก็วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทั้ง คณะรัฐบาลแล้วก็ทั้ง พี่น้องทั้งพี่น้องคณะรัฐบาลของพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมองคมนตรีหัวหน้ายุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี กราบสวัสดีพลเอกอนุพงศ์พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วขอกราบสวัสดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคและก็ รองนายกรัฐมนตรีก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทหารหารทุกท่านที่ปฏิบัติตามหน้าที่นะฮะแล้วก็ทั้งพี่น้องทหารพรานหน่วยแนวหน้าของเราทุกท่านทุกคนแล้วก็ทั้งพี่น้องตำรวจน้ำดีทุกท่านทุกคนที่ทำปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทั้งกราบนมัสการพระคุณเจ้าและทั้งพี่น้องทั้งสิบมลรัฐทั้งสิบสถานี ที่ทำการถ่ายทอดสดและเกี่ยวลิงก์ณเวลานี้นะคะวันนี้ก็นักรบลุ่มน้ำน่านก็มาสัญจรมลรัฐที่สี่นะ <laughs> ติดภารกิจนะทุลักทุเลค่ะไม่รู้เดี๋ยวเน็ตอาจจะหายไปนะ ถ้าหายไปก็บอกด้วยนะแล้วก็ วันนี้ก็เราก็มา มามาเรามาดูกันนะวิทยากรหลักของเรามีใครบ้างก็ เอ่อ ผู้อาวุโสของรัฐสีก็จะมีคุณป้าเพชรคุณอาคุณพ่อหนุ่มเลย คุณแดง นะ แล้วก็ เอ่อ คุณป้าจิมมี่คุณสายพิน น้องบอนซ่าคุณป้ามะขามอาจารย์กัมมี่ คุณน้ำหนึ่งแล้วก็พี่ไดแสงทองแล้วก็ เอ่อคุณซีเค แล้วก็คุณพี่ชาย แล้วก็คุณภาษาแล้วก็คุณพี่แสงมณีนะแล้วก็น้องปลาทองน้องต้น เอ่อคนสุดท้องน้องสุดท้ายคือน้องต้นมอสสวัสดีค่ะ เอาคุณน้ำหนึ่งเลยน้ำหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้ว
ทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ค่ะ เอ่อสถานีของเอ่อ ดอกแก้วโหดมันห้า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 นี่ก็ ขอหยุดไปสามวันนะเพราะว่าติดภารกิจนะแต่ก็จะออกรายการอยู่ให้ติดติดตามช่องม้ามืดต่อนะสามวันเฉยๆ <laughs> สามวันค่ะติดธุระจริงๆค่ะนะไม่มีทางเลือกเนาะแล้วก็ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่า ข่าวในประเทศเขมรมันมีอะไรบ้าง <laughs> ทุกคนนะ ทุกคนจะต้องตกตะลึง ค่ะ แต่ต้องอ่านข้อมูลตรงนี้ก่อนนะคะว่าอ่าอะไรนี่จะผมจะให้ไปเอออันนี้เหรอ อันนี้ที่รถบรรทุกเมื่อกี้หรือเปล่าคุณป้าครับ ผมโดนกดดันครับขอ เอ่อขับรถพ่วงลงสีนะลิ้มเจริญธัญกิจพิษณุโลกอันนี้ก็ เอ่อลงสีพิษณุโลกก็ของใครฮะก็ของเฮียเพชรไงฮะเอ่ออะไรนะ ชื่อ อะไรเกียรติเกียรติเนี่ยฮะอ่า อะไรนะอาจารย์กำมี่จำได้ไหม <laughs> ธีระวงสุวรรณน่ะ
ธีรเกียรติ
นะอันนี้ก็เป็น อะไรอย่างก็เรื่องเกียรติค่ะ
ธีร
นายเรืองเกียรติธีระวงสุวรรณนะเจ้าเจ้าพ่อแห่งปากน้ำนะ <laughs> อันนี้ก็อันดับที่หนึ่งที่สองที่สามรู้ค่ะ เขาบอกว่าเขาเขาจะบีบให้ออกจากจากงานครับ คุณป้าครับช่วยผมด้วย ผมก็ผมจะตกงานโทรศัพท์ก็จะโทรไปไหนก็รู้กันไปหมดโอ้โหอันนั้นมัน คุณไปทำอะไรไว้คะโทรศัพท์ออกเขาติดตามก็เปลี่ยนเบอร์ใหม่ก็สิ้นเรื่องค่ะ แต่ในต่างประเทศคุณเปลี่ยนเบอร์ใหม่คุณต้องใช้เงินไปสองสามหมื่นนะคะ แล้วก็บอกว่า อ่า เอ่อก็รู้หมดอย่างอ่าอย่างไรเขารู้ได้อย่างไรก็ จี พี เอส ไงคะ คุณก็ปิดตรงหยดน้ำนะซะไม่ให้เขาตามใช่ไหมหรือว่าปิดโทรศัพท์ เอ่อเจ๊จะให้ผมออกจากงานเพราะโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้ โทรศัพท์ติดต่อไม่ได้เอ่อแบตหมดผมเครียดครับช่วยแนะนำให้คำชี้แจงด้วยนะครับ แนะนำครับ เอ่อให้เซ็นยอมรับความผิดทุกอย่างเอ่อ ทั้งที่ผมไม่ได้ทำผิดอะไรเลยคือเขาตอนนี้นะคะคุณถ้าจะให้อีฉันอธิบายเนี่ยคือเขาจะบีบให้คุณออก เขาไม่มีเงินจ้างคุณรถพ่วง คนขับสิบล้อสิบล้อพ่วงคุณรู้ไหมในต่างประเทศ เขามีคุณค่ามากๆค่ะ เพราะชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของเขาที่คุณขับไปน่ะคุณเป็นคนดูแลนะอันนี้ดิฉันบอกได้เลยในประเทศไทยตราบใดถ้ายังมีระบบแบบนี้อยู่มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะอันนี้ดิฉันก็ขอบอกไว้เลยว่า นะสิ่งที่ คนไทยน่ะชั้นผู้น้อยคนชั้นล่างน่ะถูกเอารัดเอาเปรียบเนี่ยนะประชาชนไม่มีโอกาสที่จะได้มายืนหยัดหรือต่อสู้ในคำของพวกคนพวกนี้นะคะอันนี้ดิฉันก็ น่าน่าเห็นใจแต่จะให้คำแนะนำไม่ต้องไปเซ็นออกค่ะไม่เซ็นให้มันไล่ออก ฟ้องทีหลังค่ะ นะ คุณไม่มีความผิดอะไรนะ จะมาไล่คุณออกได้ไงจะให้ผมออกเอ่อ เอ่อไปบรรทุกกากปาล์มที่บางอ่าที่บางบ่อนะ อ่าพระประแดงผมก็ไม่อยากไปวิ่งไป ลงที่ ซี พี พิษพิษโลกผมก็ไม่อยากไปเพราะ เอ่อขา อ่าขาเที่ยวนะ ถูกแล้วก็ลำบากลง ก็อยากจะไปเป็นขั้นตอนก็ลงเป็นขั้นเป็นตอนคือช่วงนี้เขาจะจับทุกอย่างนะเขาจะจับวิธีของคนคนที่เจ้าของบริษัทเขาจะบีบค่ะเมื่อเขาบีบข้างบนข้างบนลงมา มันก็ไล่กันตามเป็นสเต็ปนะคะมันจะบีบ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 มาบีบเราชั้นผู้น้อยไม่มีโอกาส คือตอนเนี้ยอะไรที่มันเดือดร้อนมากที่สุดคือประชาชนคนชั้นล่างที่เดือดร้อน งานไม่ได้ทำเพราะโรงงานก็ไม่มีเงินจ่าย เจ๊งต้องธุรกิจของมันต้องเจ๊งอย่างเดียวค่ะนะอันนี้บอกเลยเลยว่าเจ๊งอย่างเดียวครับไม่จอดไม่มีแจวนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่านข้อมูลเพราะดิฉันติดติดธุระเดินทางจริงๆค่ะนะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่พออาจจะเป็นพรุ่งนี้แต่สถานี หยุดไปสามวันแต่ดิฉันออกออกอากาศไปก่อนตามห้อง ม้ามืดเหมือนเดิมค่ะนะออกไปตามตามออกออกตามปกติค่ะ นะแต่เมื่อกี้ติดธุระเพราะว่าเดินทางค่ะ มันไม่มีคลื่นนะคะ อยู่ในป่าอ้าวมาดูกันนะคะว่า เสียดินแดนนะสิบสี่ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง นะฮะอันนี้ข้อมูลที่ส่งมาให้นะอ่านใน Google ก็รู้ใช่ไหม ครั้งที่หนึ่งคือเกาะหมากครั้งที่สองมลิตทวายตระนาวศรี ครั้งที่สามบรรทายมาศครั้งที่สี่แสนหวีเมืองพงเชียงตุง ครั้งที่ห้าเปรัตนะเปรัตก็หมายถึงว่า ประเทศมาเลเซียนะมาเลเซียเปรัต ตรังกันตรังกันนูนะฮะแล้วก็ครั้งที่หกสิบสองปันนาครั้งที่เจ็ดเขมรและเกาะหกเกาะ ครั้งที่แปดนะ สิบสองจุดไทยนะครั้งที่เก้าที่ดินฝั่งซ้ายเอ่อที่ดินเอ่อฝั่งซ้ายแม่น้ำสารวินก็ลัดฉานนี่ไงครับทุกวันเนี่ย ตรงนั้นอะนะเป็นดินแดนของเรา นะ เอ่อแล้วก็ ครั้งเอ่อ ครั้งที่สิบประเทศลาวทั้งประเทศที่ดินฝั่งขวาแม่น้ำโขงก็คือประเทศลาวทั้งประเทศนะ เอ่อประเทศลาวแล้วก็ที่ดินฝั่งขวาแม่น้ำโขงก็คือประเทศลาวแล้วก็ต่อมาก็พัตตบองเสียมราชศรีโสพลนะอันนี้ก็คือเขมรที่เราเสียไปครั้งที่สิบสามตรังกะ เอ่อรัฐกะลันตรันตรังกานูไซบุรีใช่ไหมที่เราพูดเมื่อกี้ เอ่อคือมาเลเซียทั้งมาเลเซียค่ะนะแล้วก็ครั้งที่สิบสี่เขาพระวิหารนะ ตอนนี้สหรททำงานได้ <laughs> พูดไปก็ขำตาม <laughs> นะ ถ้าอ่านไปแล้วคุณจะขำกันนะ <laughs> ว่าเรามาถึงตรงนี้ได้ยังไงนะฟังให้ดีนะ ใครอยู่หน้าซีบอก <laughs> ดอกแก้วไม่ได้หนีไปไหนค่ะ อ่ะก็ <laughs> อยู่ในระหว่างเดินทางค่ะนะก็จะบอกว่าเจ้าปลอม กลุ่มคณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าเจ๊กไทย เท่าจีนเสื้อแดงเสื้อสีเหลืองเสื้อสีส้มแสงลิบหลีเลือลิบหลีลิบหลีลงเรื่อยๆนะ ใกล้มอดมวยกรุณาเออเออ <laughs> นะไม่ใช่กรุณามรณานะเข้าไปใกล้ทุกวันทุกวันสงครามสี่ด้านของไทยน่าจะเกิดเร็วๆวันนี้เพราะทุกกลุ่มที่น่ากล่าวมา ที่กล่าวมาเสียผลประโยชน์มหาศาลเห็นไหม บ่อน้ำมัน เจ็ดพัน กว่าบ่อในในอ่าวทั้งบนดินและบนบกและใต้อ่าวและใต้ทะเล ใช่ไหมของเราทั้งนั้น เพราะน่าจะจะทราบว่าข่าวที่สหรทคือสหรัฐไทยของพวกเรานี่นะได้ตีตีตลอดเกี่ยวกับการเสียดินแดนสิบสี่ครั้ง ต้องได้คืนทั้งหมดนะถูกต้องค่ะ ได้คืนมาอย่างไงก็เห็นไหม เมื่อวานนี่อ่ะดิฉันก็เพื่อนมันส่งไงนี่มาให้นะเพื่อนในกลุ่มไลน์เขาส่งมาให้ อ่าปทุมธานี อ่ารถ ยู เอ็น ก็เต็มไปหมดเลยข้าวมาเต็มเต็มสเต็ปเต็มสเต็ปนะคะ <laughs> นะ เขาพระวิหารนะทหารไทยยึดคืนเรียบร้อยและเมื่อได้สัญญาณ เมื่อได้สัญญาดินแดนคืนมาแล้วครั้งหนึ่ง จากอังกฤษและฝรั่งเศสเจ้าปลอมและคณะราษฎรที่ ได้เอาไปไว้เป็นเป็นรัฐกันชนและหลายๆพื้นที่ ได้ส่งต่อนะ ขายให้กับจีนนะเขาส่งคืนมาให้แล้วแต่เอาเอาไปขายให้กับจีนนะใครก็อีสังวานแซ่ปอนะ ลงทุน เอาไปขายให้กับจีนลงทุนร่วมกันกอบโกยทรัพย์ร่วมทรัพยากรนอกชายแดนไทยในแผ่นดินไทยจะมหาศาล เจ๊กก็มามาเสือผืนหมอนใบรวยร้อยล้านพันล้านถึงแสนล้าน รวยมากติดอันดับอันดับโลกไป ไปตามๆกัน กอบกวยนะกอบกวยทั้งในดินในในไทยและดินแดนที่เสียไป เอาไปเลี้ยงจีนทั้งประเทศนะฮะ จนพังงะขึ้นเป็นมหาอำนาจในโลกทั้งทั้งที่เพิ่งรวบรวมประเทศประกาศวันชาติไปไม่นานมานี้เอง ชาติก็ยังไม่ถึงร้อยปีหวังยึดดินแดนทั้งหมดที่เสียไปสิบสี่ครั้งรวมกับรวมถึงประเทศไทย ทั้งหมดที่มีทำเล และก็ยึดทรัพยากรอันดับหนึ่งของโลกและหลายรายการไปครองทั้งหมดโดยการผ่านเจ้าปลอมคณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าเจ๊กจีนนะจีนเทาไทยเทาแดงส้ม มาเป็นรูปแบบในการเมืองกว่าการปกครองของเจ้าไทยและคณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้ารวมถึงนอมินีจีนที่ไปลงทุนไว้รอบทิศทางประเทศไทยในดินแดนที่เสียไปสิบสี่ครั้ง โดยทิศเหนือลัดแสนลัดฉานนะแสนหมีเมืองพงเชียงตุงสิบสองปันนาสิบสองจุดไทย เตียนสิบสองจุดไทยก็คือเตียนเปียนฟูนะฮะตรงเวียดนามตรงติดข้างเหนือเวียดนามฮะ เป็นแหล่งปลูกฝิ่นขุดแร่ต่างๆลาวไปสร้างเขื่อนไฟฟ้าและเขื่อนให้สัมปทานเหมืองแร่ฟอกเงิน นะฟอกเงินผ่าน จีนที่ให้ลาวไปเป็นหนี้ปกครองโดย นอมินีลาวแดงเขมร นะลาวแดงเขมรแดงนะเสียมราชรัตบองศรีโสพลสยามเดิมทักษิณลงทุนดาวเทียมไทยคม ดาวเทียมไทยคมเคเบิลใต้น้ำใยแก้วนำแสงมือและมือถือนะ และก็บริษัทต่างๆอยู่ในมากมาย ในเขมรน้ำมันในอ่าวไทยอีกมหาศาลภาคใต้ ตากันตรังตรังกันนูไซบุรีก็มี ที่มีการลงทุนมหาศาลได้เกี่ยวข้องกันกับน้ำมันแร่ต่างๆด้านทิศตะวันตกมริดทวายตะนาวศรี ซึ่งมีบ่อแก๊สมหาศาล ที่ ที่ต่อท่อส่งไปยังโรงไฟฟ้าในไทยนำโดยเจ้าไทยคณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าในอีชาติชั่วนะนอมินีเจ้าไทยพากันไปลงทุนกอบโกยโกงกินกันมหาศาล ที่นี่นะลงทุนโดยอีทางนะไปสร้างนะอีทางก็สมเด็จพระเทพไงคะ <laughs> รู้จักหรือเปล่าหรือยังนะอีทางนะ แล้วอีทาง ไปสร้างท่าเรือน้ำลึกทวายลงทุนสร้างทางรถไฟท่าเรือทวายถึงพม่าเปิดกันใช้งานไปนานแล้วสร้างโดยบริษัทอิตาเลียนไทย อ้างหน้าอ้างหน้าด้านๆว่าเป็นของพม่าลงทุนเพราะอยู่ในเอ่ออยู่ในเขตนะ อยู่ในเขตพม่าแต่ จริงๆแล้วเป็นเงินมหาภาษีประชาชนคนไทย เงินประกันสังคมไปสร้างหวังกอบโกยผู้ออกข้าวพวกของทั้งหมดทุกอย่างนะรอบประเทศอย่างแนบเนียนในที่ในการลงทุนดินแดนที่เสียไปสิบสี่ครั้งเมื่อเจ้าหมดอำนาจกลุ่มคณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าจีนเทาไทยเทาจึงฮึกเหิมหวังเคมต่อนะ ฮุบกิจการต่อ รอบประเทศไทยที่ทำ เอ็ม โอ ยู หลายๆครั้งเพื่อกิจการ ผู้ออกพวกพ้องถ้าท่านประยุทธ์ไม่ไปลงนามกับ ศาลโลกในประเทศไทยก็คงไม่มีดินแดนนะไม่ไม่ไม่ได้คืนดินแดนดินแดนที่เสียไปและทรัพยากรมหาศาล ที่ไม่ต้องพึ่งพึ่งอำนาจนะใดๆเกี่ยวกับการปกครอง การ ใดๆเกี่ยวกับปากท้องนะความเป็นอยู่ของประชาชนคนไทยที่มีศักยภาพในการ ส่งออกที่เลี้ยงคนได้นะอีกครึ่งโลก เห็นไหมทรัพยากรของคนไทยเนี่ยสามารถเลี้ยงคนได้ครึ่งโลก คุณเห็นหรือเปล่าว่าเขาทำอะไรไว้กับประเทศไทยแล้วคนคนไทยเขาไม่รู้เรื่องหรอกค่ะนะ โดยไม่ต้องมีเจ้าเจ๊กจีนคณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าเราบริหารเองก็ได้คุณ นะมีรัฐสวัสดิการให้กับประชาชนนะ มาคอยทำนาบนหลังคน บอกว่าไอ้เจ้าเจ้าเจ๊กจีนคณะราษฎรนะสองสี่เจ็ดห้ามาคอยทำนาบนหลังคนไทยอีกต่อไปคือถ้าเรามีเราทำบริหารเองก็ได้ไม่ต้องทำมันมา บริหารให้กับให้กับเรา นะปราบให้หมดเจ้าเจ๊กโคตรชั่วสหสหลทสู้มานาน นะถึงเวลาที่เจ้าหน้าที่ น้ำดีล้างน้ำเน่าแม้จะ อ่ะ แม้จะนานเป็นปีก็ต้องรอเพราะต่อสู้ใช้เสียงกันมาสิบกว่าปีคุ้มค่า ปราบทั่วโลกนะสหลทสหรัฐไทยจงจงเจริญจงเจริญ <laughs> นะ เนี่ยสิ่งที่เรารอคอยมานะเป็นเวลานานนานนะคะ คือตอนเนี้ยสี่ด้าน คุณต้องสังเกตว่าทำไมเขาบล็อกไทยไว้ไทยเป็นเส้นทางศูนย์การค้าของยาเสพติดที่ส่งออกไประดับโลกสี่ด้านหน้าด้าน นะ ทางใต้การขนส่งทางใต้ใช่ไหมคะ ทางใต้ก็เห็นไหมตรงไอ้ สิงคโปร์อ่ะเกาะสิงคโปร์ตรงไอ้ไอ้เขาเรียกว่าช่องแคบมาลากาใช่ไหมฮะช่องแคบมาลากา มันก็ไปยึดเอาไว้หมดเลยอ่าเป็นที่ของมันก็เห็นไหมสิงคโปร์มีกฎหมายที่ นะ กฎหมายเออ กฎหมายที่ นะฮะ กฎหมายที่เขาไอ้กฎหมายที่เขาเขาเขาวางไว้นะคะกฎหมายที่เขาวางไว้ในประเทศสิงคโปร์นะคนค่ะเราข้ามไปไม่ได้โดนจับโดนอันนี้นะคะนี่แหละ อ่าถึงบอกว่านี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่ไม่สามารถแก้ไขได้นะ แล้วก็ การ การที่ประชาชนไม่มีรัฐสวัสดิการนะ หนึ่งปัญหาคือ นะปัญหาความรู้ประชาชนไม่มีเอ่อไม่มี ไม่มีความรู้เพราะอะไรเพราะมันไม่เปิดโอกาสเราต้องหาทุนไปเรียนการการศึกษาเองในต่างประเทศทุก ทุกบาททุกสตางค์ภาษีของประชาชนนะประกันสังคมทุกอย่าง เขาเอาให้มาเอามาบริหารประเทศแต่ประกันสังคมคนไทยกลับเอาไปให้เจ้าไปบริหารเอาขโมยเงินประกันสังคมคนไทยหมดเลยจบนะแค่นี้ นะ คนไทยไม่สามารถอธิบายอะไรได้เลย นะ นี่นี่คือสิ่งที่ที่เราไอ้
เอาไป
นะสิ่งที่ เอ่อสิ่งที่เราเราเสียเราเสียเอ่อเสียผลประโยชน์มามา มานานแสนนาน มาแบบไหนเนาะบัดนี้รถปืนใหญ่จีนเข้ากัมพูชาอ้าวก็ ก็ปะทะกันบอกแล้วว่าตอนนี้เขาจะให้ยิงกัน ดูเสียมันจะยิงกันไหมล่ะ ใช่ไหม บอกว่าเตรียมอะไร รับ เอ่อรัฐลักหลิงจู้เอปู้นะเรียนเรียน เตรียมเซ็นไฟฟ้านะเตรียมเซ็นไฟฟ้านะ รับมือละทำสัญญาหรือเปล่านะเตรียมรับฉบับใหม่ที่เอกชนนับแสนล้าน ยี่สิบเก้านี้ ไทยต้องจ่ายนะจ่ายไอ้จ่ายเงินไอ้ จ่ายค่าไฟฟ้าแพงขึ้นอีกเศรษฐกิจ ที่จีนแย่พอๆกันกับที่ไทยจริงไหม อ้าวอันนี้ก็ตำรวจนะหนึ่งหนึ่งพันล้าน <laughs> ตำรวจสอบนะสอบสวนทางหลวง เอ่อเมเมฟรีมายา ยึดรถหรู โฉนดที่ดินนะอันนี้ของไอ้อันเนี้ยตำรวจทางหลวงสืบสวน ซี บี อ่า ซี ไอ บี เข้ายึดทรัพย์นะอันนี้เรื่องจริงนะคุณ C ซี ไอ บี เพราะดิฉันไปเก็บไป เอ่อไปเก็บหินที่จังหวัดน่านวันนั้นนะเจ้าของไรโรงโม่หรือว่าเจ้าของท่าทรายเขาบอกเลยว่า ซี ไอ บี เป็นคนเข้ามาตรวจมาจับเขา ถ้าตำรวจในบ้านเรามันบอกว่าคุณเจรจากันได้เห็นไหมว่า นี่คือข้าราชการไทยที่ช่อลาดบังหลวงเห็นไหมล่ะ นะบอกว่าเมลี่มายายึดเอ่อยึดรถหรูโฉนดที่ดินนาฬิกา อาวุธปืนและเงินสดรวมมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านน้อยสมัยหนึ่งพันล้านคุณเห็นล่ะแล้วก็เตรียม ยึดทรัพย์นะทรัพย์สินที่ยึดมาทั้งหมดนะจะตรวจสอบ แล้วก็ที่มาที่ไปของเงินอ้าวสามารถชี้แจงได้อ่ะคุณถ้าคุณบอกว่าคุณรวยมาเป็นพันล้านเดี๋ยวคุณเอาเงินมาจากไหน แล้วต้นตอของเงินที่คุณไปลงทุนคุณเอาเงินจากไหนมา ใช่ไหมล่ะอ่านี่แหละค่ะ บุคคลบ้านป๋องสุพรรณ พบหลักฐานนะมีเอี่ยวโกงเงิน โกงเงินทอนวัดนะ <laughs> ตุ๊เจ้าหรือดอกคำปู้จู้นี่นะ อ่าดอกคำปู้จู้เน็บหูอีปี้เนี่ยเตรียมตัวไปเถอะนะ นี่แหละค่ะ นะรถห่มตอ ตำรวจสอบสวนกลางพบ อ่าและก็ปปชเข้าตรวจค้น บ้านของป๋องสุพรรณ <laughs> เอ่อป๋องสุพรรณบุรีเซียนพระนะ ชื่อดัง สืบเนื่องจากนะพบหลักฐานธุรกิจเงินทอนวัด อ่า โอนเงินเข้าบัญชี อ่าแม่บ้านกว่ายี่สิบห้าล้านโอ้ยมึงไปเอาเงินไหนมาพระอะไรคะองค์ตั้งยี่สิบห้าล้านนะขนาดว่า จะไหมพระสิงห์หนึ่งนะพระสิงห์หนึ่งก็เอ่อผลจากอะไรขนขนที่ตัดผมของไอ้ภูมิพลเอามาบดกับบ้าน แล้วก็พระอะไรพระ สมเด็จก็ขนจักรแล้ไอ้ภูมิพลเอามาบดกับบ้านเอาไปห้อยคอโอ้โหตีกันราคาเป็นหลายล้าน นะกูก็เห็นในไอ้ไอ้เสียวิชัยเครื่องบินตกก็ห้อยสมเด็จนี่แหละ <laughs> นะกูเห็นพระที่ไหนมันช่วยมึงสักโอสักองค์ ใช่ไหมล่ะ วิเศษจริงนะไม่ท่วมกันหรอกค่ะนะไม่ต้องมีท่วมละของวิเศษพระมีบุญจริง <laughs> นะแล้วก็ หมอยภูมิพลก็นะธงชัยเฉลิมหมอยค่ะใช่ไหมล่ะเออนี่ไม่ใช่ <laughs> นะ เอาทองเอาหมอยโกนหมอยไอ้ภูมิพลเอาหมอยเข้าใส่คือทำคุณใสอ่ะประเทศไทยมันถึงอยู่ใต้บังคับอ่ะ โดนโดนไอ้ภูมิพลล้างสมองจนชนิดแบบไปไม่เป็นอ่ะคุณอ่ะ เราด่ามาเป็นสิบปีกูไม่เห็นมันว่าเหาขึ้นหัวกูเลย ใช่ไหม นี่คือนโยบายของพวกมันคือการล้างสมองคุณ บอกโทนบางแค <laughs> ตำรวจกำลังตรวจสอบค้นบ้านโทนบางแคเอาละมึงเฮ้ย เช้านี้นะเจ้าหน้าที่ นำกำลังเข้าตรวจค้นบ้าน บ้านของโทนบางแค ฐานความผิดนะเกี่ยวธุรกิจสีเทา ไม่เทาแล้วมึงโอ้โหนะมีเงินหมุนเวียนหลายพันล้าน มึงไปรวยมึงไปมึงไปเอาเงินไหนมาฮะ หลายพันล้านบาทและตรวจสอบค้น ของเครือข่าย กว่าสิบเก้าจุดนั่นเห็นไหมเกือบเท่านี้ทั่วประเทศไทยอ่ะถ้าทำอย่างนี้ รับรองเรียบร้อยค่ะ นะ ขบวนการทุกอย่างที่มึงเป็นขบวนการค้ายาต่างๆมึงต้องหมดพ้นไปประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ให้ศาลโลก ชดเชยสินไหม ไทยหนึ่งล้านหนึ่งล้านล้านดอลลาร์ หนึ่งล้านล้านดอลลาร์คุณคิดดูเนี่ยที่เราเสียดินแดนไปเนี่ยแล้วมึงเอาของพวกกูไปมึงต้องเอาคืนมายังไม่พอมึงต้องชดใช้ความเสียหายพูดอ๋อคนไทยเตรียมตัวรวยได้ค่ะ เอ๊ะอะไรอะไรยังไงใช่ ใช่พี่จีนไหม ไม่ใช่ได้ไงอ่ะ อะไรเนี่ยสำหรับคุณนะคุณสำรวจนะเราไม่ไม่ยุ่ง ว่าเราเป็นคนกลางแค่กลางพ่อมึงแต่จีน จีนเตี้ยนะคะ เขมรโชว์คลิปนะจ้าเอ๋ใครเอ่ยกำลัง ให้ความช่วยเหลือนะไหนบอกว่าจะไม่ อาจะไม่หาแต่แนวแฟนเพจเนี่ยนะเดี๋ยวก็ ไหนว่าจะไม่เข้าข้างไงก็จีนนะจีนนะเห็นอยู่ชัดเจนค่ะ เขมรโชว์คลิปนะทหารจีนช่วยเหลือ สั่งการเขมรด้านการรบเขาจับได้หมดคุณไม่ต้องไปนี่หรอกค่ะนะ นี่แหละ อะไรป้าครับผมว่าจะเอายาไปฝนให้กับคนที่ฉีดวัคซีนแถวบ้าน กินเขาป่วยไม่มีแรง แต่ลูกเขาก็เป็นทหารอยู่ในวังเขาไม่ให้กินเขากลัวว่าหมอโรงพยาบาลก็จะรู้ว่า อ่ะ ก็จะรู้ว่าเขาให้ เอ่อจะรู้ว่าให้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 ว่านเนี่ยกินนะให้ยาลากเดียวกินผลกินก็เลยไม่ให้กินเลยครับคืออันนี้นะคุณไม่ต้องไปใจบุญหรอก มันมีทั้งบุญและบาปนะคะ ของเราเนี่ยมีทั้งบุญและบาปค่ะ อ่ะ อันนี้บอกนะรายงาน ท่านทรัมป์เรียกไทยและเขมรเข้าพบที่ทำเนียบขาว หลังจากทรัมป์ คอหรือว่าโทรมานะมาหาเขมรให้หยุดยิงไม่สำเร็จ เอ่อ พอชอะไรขอให้คนไทย เตรียมข้าวสารอาหารแห้งไว้ให้จะให้ไว้ให้กินอย่างที่ ลุง บอกไว้เหตุการณ์มาถึงแล้วเราเคยประกาศตลอดเวลาเตรียมข้าวสารอาหารแห้งใครไม่เตรียมข้าวสารใครไม่เตรียมทุกอย่างถึงเวลาวันนั้นข้าวสารถังละแสนคุณก็ไม่มีมีปัญญาซื้อกิน เพราะเราเคยอยู่กับสงครามมาเพราะในต่างประเทศเนี่ยเขาเขามีบทเรียนมาแล้วนะอย่างเช่นสงคราม ยูเครนแล้วก็สงครามไอ้ รัสเซียกับยูเครนแล้วก็ทั้งอะไร ฉงวนกาซากับอิสราเอลและปาเลสไตน์ นี่คือบทเรียนนะ คือเขาจะต้องล้างบางขบวนการค้ายาให้ได้เหมือนกับที่เขาล้างบางไอ้ฉงวนกาซาและก็ ปาอิสราเอลและก็ปาเลสไตน์นะ คือจะต้องหมดให้สิ้นไปเพราะว่า คนไทยเกือบครึ่งค่อนประเทศคุณ ในคุกกว้างสี่เจ็ดศอกเจ็ดวาอะไรนะจ้างเจ็ดเมตรกว่า ยาวเจ็ดเมตรกว้างเจ็ดเมตรคนอยู่ในนั้นไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนคุณแล้วเขาจะไปนอนกันไงขี้เยี่ยวอยู่ในนั้นสกปรกมอกหมักหมมอยู่ในนั้น แล้วออกมานะสังคมฟ่อนแฟะออกมาก็มา มาค้ายาต่อแล้วก็ไปเอาคนอื่นอีกลูกหลานเราอีกที่ติดยา เห็นไหมฮะนี่คือบทเรียนคนไทยให้จำไว้นะฮะ ถ้าเราไม่ช่วยกันปราบปรามตรงนี้ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะเป็นซอมบี้ไปตลอด นะ ลูกหลานเราเราไม่รักได้ไง นะ คนไทยเกิดมาร่วมหัวจมท้ายด้วยกันอ่ะจะเอาไปเอาเขาไปทิ้งไว้ไหน นะรัฐสวัสดิการก็ไม่มีการศึกษามันก็ไม่ให้ นี่คือปัญหาของประเทศไทยที่ นะทุกคนเรามาต่อสู้ตรงนี้ในนามของสหรัฐไทยที่ยื่นขอจากองค์กรนี้ไป อ่ะยื่นไปขอให้เสียงนี้ออกไปถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าเราเรียกร้องมาเป็นสิบสิบปีกว่าจะมาถึงกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้ ทั้งทุกอย่างข้อมูลอะไรต่างๆนะสิ่งที่สูญหายไปมันกำลังจะกลับคืนมาขอให้พี่น้องนะช่วยกันรักษา นะเหมือนกับ รักษาความเค็มรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็มนะคะให้ได้มาตรฐานซื่อสัตย์ต่อกันแล้วก็นะช่วยกันนะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเราคนเดียวเราคนเดียวจะอยู่ในโลกคนนี้คนเดียวไม่ได้นะคะเราต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันขอให้มีความสมานสามัคคีเอาละครับตอนนี้ช่วงนี้ดิฉันกำลังอยู่ในระหว่างเดินทางนะมันก็นะเน็ตก็หายบ้างแล้วกระทบเสียงก็กระท่อมกระแทมนะเสียงรบกวนอ่ะขอยกไมค์ให้กับ อ่าใครครับใครต่อ พี่แสงมณีหรือเปล่า หรือว่า คุณ
ครับเดี๋ยวผมต่อนะครับป้า
พี่ชาย อ้าวโอเคอ่ะพี่ชายต่อเลยค่ะ เอาเชิญเลยครับพี่ชาย